โอเคค่ะต่อมาเราจะมาด้วยที่กิจกรรมที่3เลยนะคะ
โอ้
กินน้ำก่อนอ่ะให้นีโอพักกินน้ำก่อนนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกิจกรรมที่3กันนะคะกิจกรรมที่3มีชื่อว่าเสียงอะไรนะ กิจกรรมนี้นะคะก็คือเราจะให้นีโอนะคะเป็นการใบ้เสียง เป็นการใบ้เสียงนะคะ โดย
น่า
อย่างเช่นถ้าคำใบ้เป็นคำว่า นาฬิกา ถ้าเป็นนาฬิกาแกจะทำเสียงยังไงนีโอ
นาฬิกาเหรอ
โอเคแกพร้อมหรือยังคะนีโอ
พร้อมแล้วสิ
อ่ะ ให้สุ่มผู้โชคดีมาก่อนระหว่างรอคำถามรอคำใบ้
อันนี้เลย อันหนึ่งนะ
และผู้โชคดีคนแรกของกิจกรรมที่3ก็คือ
ของกิจกรรมที่สามใช่ไหม
ใช่
921โปรแกรม โปรแกรมโปรแกรม
หนูเหรอคะ
เออไหนจ๊ะ ใช่ไหมหนูชื่อโปรแกรมใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่หนูแล้วแหละ
แกทำได้นีโอเก่งแกทำได้
หืมไม่รู้
อ่า แกทำเสียงได้หรือยัง
อุ้ยอันนี้มันเป็นเสียงยังไงอะ
ได้ ลองดูแกทำได้ลองดู โอเค พร้อมแล้วเนาะโอเคงั้น นีโอทำเสียงค่ะคำใบ้คำแรกคือนีโอใบ้ค่ะ
ปั๊บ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 เอ้า คำใบ้คำแรกใช่ไหมปั๊บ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 
ใช่ โอเค คุณโปรแกรม เราไม่ได้คาดหวังกับเสียงแบบนี้ ขออภัยทุกคนด้วยอ่ะคุณโปรแกรมคะมีเวลา5วิในการทายคำถามนีโอนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ
เครื่องบินเหรอคะ
ถูกต้องอ๋อใกล้เคียงค่ะใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงเครื่องบิน5 4 3 2เริ่ม อะไรใกล้เคียงเครื่องบินใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะตอบเครื่องเคียงนะ
โอเค เปลี่ยนค่ะนีโอสุ่มใหม่
921ดารุณี
ดารุณีได้เลยค่ะขึ้นมาได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคำใบ้ใหม่เลยนะคะเมื่อกี้นีโอทายมาเป็นคำอะไรคะนีโอ
เออ ค่ะ
เฮลิคอปเตอร์อีกนิดเดียวอ่ะโปรแกรมลูก
เหมือนไหมคะทุกคน
โอ้โห นี่
โอเค
นี่ ฉันถามจริงๆนะเธอคิดคำถามมามันอันนี้คือไม่ได้เอาสนุกเนี่ยอันนี้คือเอาความรู้แล้วหรือว่า
ไม่แกทำได้นีโอ อืม
เราฟังข้อนี้นะเพราะว่าถ้า ทุกคนไปอัพทำคำใบ้เสียงข้อนี้มาได้เนี่ยคือจะเก่งมาก ไปยากมากเลยข้อนี้จะสู้ๆนะ
ดารุ ค่ะ
ไม่เคยได้ยินเสียงอันนี้เลยอ่ะ
เสียงอะไร
ฟู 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 โอ้ยมันยากเกิน
ห้ามทำท่านะคะคุณนีโอ
อันนี้ขอทำท่าเถอะอันเนี้ยไม่งั้นไม่รู้หรอกไม่มีทางหรอก
อ่า ให้
เดี๋ยวรุ่นนี้ดูนะดู react นะอันเนี้ยโอ๊ย แป๊บนึงนะพอดีว่าครูวินน้องรักโทรมา <laughs> ดูนะสมมตินี่นะ
คุณดารุณีตอบได้ไหมคะ5 วิค่ะเดี๋ยวทางเราจะเฉลยให้ฟัง
ไฟช็อตไฟช็อตเหรอคะ
ไม่ช็อต <laughs> ถูกไหมคะนีโอ
มัน
ให้โอกาสอีก5 วิค่ะ1 2 3ต้องถ่าย
ขออีกทีได้ไหมคะไอ้ฟูฟูเมื่อกี้ค่ะ
เออ มันคืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นอาการไฟช็อตแต่ค่อยๆหนูค่อยๆเอาภาพแต่ละอันไปประกอบนะ
ปั่นอะไรสักอย่าง
อ่า
ไฟดูด
ไปดู
ห้า
4 3
สาม
ไฟดูดไม่รู้ค่ะ
2
เวลาค่ะ
และคำใบ้ที่นีโอใบ้ไปคืออะไรคะ
เครื่องปั่นไฟฟ้ามีใครเคยได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟฟ้าไหม เครื่องปั่นไฟฟ้าโอ้โห
อ่ะ
กอด
เป็นคำใบ้ใหม่นะคะ
อันนี้ง่าย
โอเค
อันนี้
โอเค
โอเค ใครจะเป็นผู้โชคดี เลือกมาก่อนเลยค่ะนีโอ
ได้เลยเดี๋ยวคนดูตรงนี้ อันนี้นะ921เอริน เอรินนะครับเอริน
คุณแอริน
ใช่ไหมคะ
รายงานตัว โอเค พร้อมแล้วใบได้เลยค่ะนีโอ
คืออะไรอ่ะ
ผมมั่นใจว่าพี่ตอบได้
โอเค ให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเขาขึงกับคอแห้งเลยนะคะทุกคน
ที่ช็อตยุงเหรอ
อะไรนะ
ยังค่ะใกล้เคียง
ที่ช็อตยุงอ่ะไม้ช็อตยุงเหรอ
เฮ้ยออกตอบอีกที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 
ใกล้เคียงแต่ไม่ใช่ที่ช็อตยุงค่ะ
อะไรอ่ะ หือ ไม่รู้
อย่าตอบงูเชียวนะ
อ่ะ
มา
คืออะไรอ่ะ
5 วิค่ะ
ไม่รู้ เขาตอบ
เริ่มจับเวลาค่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่สาม คำตอบคือ
ไม่รู้อ่ะ
คำตอบคือสเปรย์นะครับสเปรย์
ต่อมา
คำใบ้ต่อไปนะคะ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ใครจะเป็นผู้โชคดีค่ะสุ่มได้เลย
อันนี้คือบอกเลยว่าเด็กอนุบาล
เขามั่นใจขนาดนี้เลยนะคะทุกคน
ก็ อนุบาลก็ตอบไม่ได้อนุ คนนี้น่าจะยังไม่เคยเข้า A N A I Y A ภรรยา นั่นแหละเรานั่นแหละ ตาล็อกแรกอยู่น่ะเล็กเล็กเล็กซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแหละนั่นแหละใช่แหละ เป็นไงทีอันนี้เราต้องตอบได้นะเพราะว่าถ้าตอบไม่ได้คืออับอายมาก
ค่ะ
เสียงรถไถเหรอคะ
โคตรถ่าย
คุณ มีเวลา5วินะคะให้ยืนยันคำตอบอีกรอบนึงนะคะนีโอใบอีกรอบหนึ่งและ
รถไฟ
เออเลิศ
ในที่สุดนะคะเราก็เจอผู้โชคดีคนแรกนะคะที่ตอบถูกนะคะ
เ
ขอให้รางวัลเขาหน่อย
เอาไปเลย10 ดวงมีแค่2มือ
ค่ะ
คำใบ้ใหม่นะคะ
โอ้ยอันนี้ทีนี้ง่ายละเหลือแต่อันนี้ง่ายละ
เดี๋ยวรู้
ผู้โชคดีที่จะได้ร่วมกิจกรรมใบของนีโอคือ
กิจกรรมเนี่ยเดี๋ยว รัตน
และผู้ก็ค
พรื
อรัตนพรค่ะรายงานตัวได้เลย
อ๋อ ไหนละ
เห็นไหมพี่นิโอ
อ๋อญี่ปุ่นเหรอมาคำถามนี้ง่ายๆ
ใช่
อ่า
เพราะว่านี้มันง่ายเกินไปนะเนี่ย
อ้าวโอเคเปลี่ยนไหมคะ
จะเปลี่ยนไหม
เราจะใบ้ให้ยากแล้วกัน
โอเค
โอเค และคำใบ้ของนีโอก็คือ ฮะ
ฮะ
นี่ใบ้แล้วเหรอ
ได้เลย
ใช่คำเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ขออีกรอบไหมพี่นิโอ ขออีกรอบ
ปุ้ง
คืออะไรอะ
คุณ
คุณญี่ปุ่นคะ จับเวลา
เอางี้ ถ้านี้ไม่รู้เอาง่ายๆเลย เป้ง
5วิค่ะ
ห้า
ระฆังเหรอ
เย้
เลิศ ถูกต้องนะ
ขอระฆังเสียงแรกอีก
เสียงแรกอีกทีหนึ่งค่ะ
ทาง
นีโอขอระฆังเสียงแรกอีกทีหนึ่งแล้วให้ผู้โชคดีดูว่าใช่หรือเปล่า
ปุ้ง ใช่ป่าวะใช่ไหมระฆังเป็นอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่
โอเคค่ะให้รางวัลคุณญี่ปุ่นหนึ่งรูปค่ะหนึ่งแคป
อ่า
เอาไปหนึ่งสองไปสองดวง อุ๊ย
โอเค คุณญี่ปุ่นแคปนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะคำใบ้คำต่อไปค่ะ ผู้โชคดีก็คือ
อันนี้ เริ่มง่ายละเริ่มง่ายละแบบ สบายสบาย easy easy
คนที่โนเลือกก็คือ
ลองดูอีกที่หนึ่งนะ921เม เมจ๋า
เมจ๋าคุณเมจ๋าค่ะ
ไม่จ้า
โอเค
ฮะ
โอเค
ต่อไป
ได้เริ่มต่อแล้วมา
โอเค
และคำใบ้ของคุณเมย์ที่ได้รับก็คือ
เริ่มใบ้ได้เลยค่ะ
โป๊ะ โป๊ะ
ขออีกรอบค่ะ
โป๊ะ โป๊ะ ไม่รู้จริงเหรอลูก
คุณเมย์ คำตอบของคุณเมย์ก็คือ
คืออะไรอ่ะ ไม่ทราบอะ
นีโออีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามนีโอ นี่ beatbox แล้วนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึงคือจะแรปแล้ว
เสียงโกงเหรอคะ
เย้
เย้
โอ้
ติ๊ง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 
โอเค
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณนะ
ได้คำ ขอหนึ่งแคปค่ะ ให้คุณเมย์นีโอหนึ่งแคปให้คุณเมย์
อะไรอะไร
คุณเมย์แคปนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ผู้โชคดีคนต่อไปได้เลยค่ะ ไม่เคยผิดหวังกับนีโอเลยจริงๆ
อันนี้คือยาก ผู้โชคดีคนไทย
คนต่อไปสุ่มได้เลยค่ะ
รับประกันว่า ไม่มีทางตอบได้ ใครจะตอบได้ว่าคำถามนี้ถามจริง
คนที่นีโอเลือกก็คือ
อันนี้ไม่ว่ามีคนอยู่เนี่ยอันนี้ของ ไอ้เดี๋ยวนะ921เหมาฟาร์มแตงกวาให้นีโอไหนดูซิ
เย้
ได้คุณหมอความแตงกวา
คุณหมอฟางขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
รายงานตัวเลยค่ะ โอเค
ครับผม
และคำใบ้ของนีโอก็คือคำนี้ค่ะ
โอ้ อืมอันนี้มันไม่ใช่ละเดี๋ยวเราต้องเล่นให้ชนะแป๊บนึง
อันนี้ใบ้แล้ว โอเค ไม่ใช่
ไม่
ให้มาอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตุ๊กแก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
ตับแก ตับแก
อะไรอ่ะเป็นกิ้งก่าจิ้งเหลน จงจิ้งจก
อะไรอีกจิ้งหนึ่งโอ้
จิ้งจก
บอกเออพี่จอก
ทุกคนคะ
โอ้
จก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 
นอกจากแมวจะเห่าแล้ว
จิ้งจกยังร้องตุ๊กแก
จิ้งจกก็ร้องตับแก่
หนูจะให้ทำยังไงจ้าจิ้งจกมันร้องยังไงจ้าเคยได้ยินเสียงจิ้งจก
มันร้องแบบจุ๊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 บ
หรอจิ้งจกมันร้องได้ด้วยหรอมันจิ้งจกมันร้องไม่ได้
ร้องได้จิ้งจกร้องได้ไม่งั้นมันจะมีที่แบบจิ้งจกทักไง
อ๋อจิ้งจกทักอย่าออกจากบ้านเลยนะ
ใช่จิ้งจกร้องได้จริงๆอ่ะต่อมาค่ะขออนุญาตสุ่มคนต่อไปเลยนะคะอ่ะผู้โชคดีที่นีโอจะเลือกก็คือ
ตายละ
ติ๊งตอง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 
921โตโม
คุณโตโมรายงานตัวได้เลยค่ะ คุณโตโมอ่ะโอเค inter fan ค่ะ
inter fan ใช่ไหม
โอเค
เราจะใบ้นะ เราใบ้เลยใช่ป่ะเขารู้ใช่ไหมเราเล่นเกมอะไร
ใบได้เลยใบได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
What is your answer คุณโฮโฮ ใบลองใบง่ายๆดูนีโอใบง่ายๆดู เขางงแล้ว
แมว อย่าตอบ dog นะ no
The answer is
แมว แมว
<laughs> อ่ะ
แมว
เอเดนโฮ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 เป็นทายมาว่าเอเดน
เอดิน yes yes เอดิน
Yes, that's correct.
เอดิน
Okay. Yes. เอดินก็ได้โอเค
เอดิน
โอเค
โอเค yeah.
โอ้
It's okay. โอเค
921เพชรจัง เขาตอบ
ค่ะอยู่ค่ะ
อยู่ใช่ไหมมา
อยู่ค่ะ
เจอคำถาม
อยู่ค่ะโอเคค่ะคำใบ้นะคะ
มอไซค์เหรอคะ
อะไรนะคะ
มอไซค์เหรอคะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
คิดดีๆคิดดีๆ
คำตอบก็คือ
หนู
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 ยุงเหรอคะ
หนูเหรอคะ อีกนิดเดียวไม่ใกล้เลยอ่ะอันหนึ่ง เออ
วัว
ไม่ใช่สัตว์ค่ะไม่ใช่สัตว์
อืม เจ็บคอแล้วอ่ะอันเนี้ย
เราจะใบ้ว่าเป็นเครื่องใช้ค่ะ
อืม
เครื่องซักผ้าปะคะ
เออ
โอเค
เอานะ
ถือว่า
ถือว่าหมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นิโอ เฉลยค่ะนิโอใบ้คำว่าอะไรไป
แบตเตอ แบตเตอเลียนแบตเตอเลียน
อ๋อเป็นเจเลียนนะคะทุกคน
โอเคสุ่มคนใหม่ขึ้นมาได้เลย
คนนี้ละกัน921ทิติพรไมล์
เออ อ่ะ คำใบ้ของนีโอรอบนี้ก็คือ
อันนี้ง่ายมากเลยนะจ๊ะตอบไม่ถูกนะคำใบ้ว่าอะไรอ่ะแป๊บนึง
อะไรคะ
ลืม แหม่ต้องรู้แล้วแหละ
นกหวีดค่ะ
โอเค
ใช่
ตอนนี้นะคะ ถ้าใครตอบถูกก็ถือว่าจะเป็นกำลังใจให้นีโอเป็นอย่างมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ
ต่อไปนี้ฉันก็มั่นใจเหมือนกันว่าคนนี้ต้องตอบถูก
โอเค คนต่อไปได้เลยค่ะ
สุ่มใหม่ค่ะ
สุ่มได้เลย
921อินทิรา
คุณอินทิราค่ะ คุณอินทิรารายงานตัวได้เลยค่ะ
ปัง
โอเค
ปัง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 อย่าต่อขนมปังนะปังปัง
และคำตอบของคุณอินทิราก็คือ
ระเบิดเหรอคะ
อะไรนะคะ
ระเบิดเหรอคะ
ระเบิด นีโอหมดลมหายใจแล้วค่ะ
ผิดเป็นที่เรียบร้อย
กลับมาก่อนทุกคนเรียกนีโอกลับมาก่อนนีโอ ให้โอกาสอีกรอบนึงให้โอกาสคุณอินทิราอีกรอบนึงอ่ะ
ไหน เริ่มเบลปังปังปัง เติมเติมเติมปังปังปัง
ปืน
คำ อะไรนะคะ
ปืนเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้ว มือ
ให้นีโอได้มีกำลังใจในการใบ้ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะต่อมาเลยค่ะสุ่มได้เลยค่ะ
สุ่มเลยนะ
ได้ค่ะ
921พัชรภา
พัชรภารายงานตัวได้เลยค่ะ
อยู่ค่ะ
โอเคค่ะคำใบ้
เย้
อันนี้สบายมาก
โอเค
อ่ะ
และห้ามทำท่า
ห้ามทำ
เสียงกล้องถ่ายรูปอะเสียงกล้อง
ค่ะ อ่า
ถ่ายรูปใช่ไหม
โอเคถือว่าง่ายไปนะคะอันนี้นีโอทำท่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจทำท่าคือมันหลุดอ่ะ
โอเคค่ะขออนุญาตสุ่มคนต่อไปได้เลยค่ะ
959แคทครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
อันนี้ยากหรือง่ายนีโอใบ้มาก่อน
หวังนะคำถามเนี้ยคาดหวังนะ
เพลงเหรอคะเพลง
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไรคะ
เออ หนูไม่รู้ชื่อเพลงอ่ะเขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่าอะไร
ถือว่าถูกต้องนะคะ โอเคค่ะขออนุญาตสุ่มคนต่อไปเลยค่ะ
พี่ยาพรไปหรือยังหรอ พี่ยาพอ
ใช่เขาไหม
ใช่เลย
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คาดหวังเหมือนกันนะ
อย่าคาดหวังเยอะ
มันทำยังไงล่ะ อืม อืมไม่ใช่นี่แหละไม่ใช่เสียงนี้แหละ อืม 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 อืม
อะไรอ่ะไม่รู้ว่า
เออ ดูนั้นดูนะอืมแต่
แบงค์มาก
และ อะไรนะคะ
แบบคิดไม่ออกเลยค่ะ
โอเค
ไม่ออกเลยเหรอ
ลาค่ะ
หมดเวลาค่ะ และคำที่นีโอใบ้ก็คือ
ที่ช็อตยุง
เหมือนไหมคะทุกคน
โถเอ้ย
อันนี้น่าเล่นนี่น่าเล่น
ต่อมาคนต่อไปได้เลยค่ะ
ตึ๊ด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 
นีโอสุ่มมาก่อน
เฮ้ยนะ
ดูให้
921 2แคล
สองแคลคุณสองแคลค่ะสองแคว
สองแควเปล่า
สวัสดีค่ะ
สองแคลโอเค
อันนี้น่าจะง่ายนะ
สวัสดีค่ะ
และคำใบ้
ของนีโอก็คือ
อ่ะอันนี้คือเราจบเพลงเลยเหรอ
เอาใช่ค่ะ
<laughs> และคำตอบของคุณสองแคลก็คือ
พิงค่ะ
เย้
เออจริง
โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ
เฮ้ย มา โอ้โหอันนี้ ง่ายอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันอันนี้ง่ายเหมือนกัน
อ่ะ รอดู
นีโอสุ่มก่อนค่ะนีโอสุ่มก่อนว่านีโอจะเอาใคร
ดูให้ทั่ว
แจนใหม่ แจนใหม่
คุณ รายงานตัวได้เลยค่ะ
แจนใหม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อะไรครับมาเราจะใบ้คำต่อไปละ โอ้ไฟดับ มา มา อ่าอุ้ยเจ็บคอ
ไม่รู้เลย
เอ
ห้า
อยากอ่ะ
สี่
ว้า
สอง หนึ่ง
หมดเวลา และคำที่นีโอใบ้ก็คือคำว่า
แวมไพร์
แวมไพร์ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะทุกค่น
ใช
โอเคค่ะต่อมา คนต่อไปได้เลยค่ะ
โอ้นี่ก็ยากแบบ
ไม่นะ
มัน คืออยากให้ทุกคนมาลองอ่านตรงนี้ดูมันยากจริงนะแต่ละอันเนี่ยคือแบบว่ามันไม่ใช่สัตว์ที่อุ้ยสัตว์เหรอตายละเปิดใบ921บิว
คุณบิวรายงานตัวได้เลยค่ะ
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่นะใช่ใช่เราปะเอ้ย เนี่ยบิวอันเนี้ยไม่ใช่
ใช่ไหม
บิวบิวผัก
อ่าใช่จ้า
โอเคค่ะและคำใบ้ของนีโอก็คือ
มา โอ้ โอ้ โอ้ยพอ
นีโอ
โอ้
อะไร วัวเหรอหรือควาย
ไม่นะไม่ใช่อย่างนี้นะโอ้ โอ้
ไดโนเสาร์เหรอ
อ่ะห้า ทายให้ถูกนะคะ
ไดโนเสาร์ไหม
สี่ สาม
เออ
สิงโต
สอง
เออ
โอ้ย
ทุกคนคะไม่ว่านีโอจะใบ้อะไรนะคะทุกคนพยายามหาคำตอบมาตอบให้ได้นะคะสงสารเขา <laughs> ให้กำลังใจเขานะคะอ่ะต่อมาได้เลยค่ะ
อืมอืมอันนี้ นัชชา
คุณนัชชารายงานตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะคำใบ้ของนีโอก็คือ และคำตอบก็คือ
นกเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
เย้
ขอบคุณค่ะ
แสดงว่าการใบ้ของนีโอมีการพัฒนามากขึ้นนะคะตอบถูกได้ในครั้งเดียวเลยเก่งมากค่ะ อ่ะต่อมาขออนุญาตคนต่อไปเลยนะคะ
อันนี้ละกัน1,000กอเอ้ย1,000กอย่า
คุณกอย่าค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ค่ะคำใบ้ที่นีโอได้รับก็คือ
อันนี้ง่ายบอกเลยว่า
ใบดีๆนะนี่โอหนู
นะฉันไปดีอยู่แล้วนะเอาจริงๆมัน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 โอ้ยเจ็บอ่ะมัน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 
โอเค
และคำตอบก็คือ
มอไซค์ไหมอะ
มอเตอร์ไซค์อะไรคะ
เออ
มอเตอร์ไซค์
ถ้ามอเตอร์ไซค์
ถูกไหม
ลองทำเสียงใหม่นีโอเบาๆก็ได้แกเก็บเสียงไว้ร้องเพลงบ้าง
บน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  เบิร์นเออ
โอเคให้ตอบอีกรอบหนึ่งค่ะ
ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์หรือเปล่าดูแค่มอเตอร์ไซค์
ใช่อ่ะ
ขับ
คืออันนี้คือท่อรถแต่ง
อันนี้คือเสียง
อื
ใช่ไหม
ท่อรถ
ม
ค่ะทุกคน
มันกำกวมมากเลยเนาะแล้วเราจะใบ้ท่อรถแต่งเสียงมอเตอร์ไซค์เหมือนกันมากเลยเพราะว่ามันคือเสียงเดียวกัน ใช่ป่ะ
ใช
อ่า
่
โอเคโอเค
นี่คือ ไม่ใช่ละถือว่าพี่ตอบถูก
โอเคได้ค่ะอ่ะถ้าตอบถูก
โอเคครับ
ค่ะ โอเคอ่ะขออนุญาตสุ่มสองคนสุดท้ายนะคะคนที่20ค่ะ
921จุฬารัตน์ จุฬารัตน์
กล้องนี้
ค่ะ
มาสี
และคำใบ้ที่นิโอได้รับไปก็คือ
เออ นี่นะ จิ๊ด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 โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวนี้มันสับสนหลายอันแน่เลยอะ
เฮ้ยใช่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 
หรอจิ๊ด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  ทอมแกอย่ามาทำอะไรฉันจิ๊ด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  ฮัลโหล
หนูเหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
อ่ะขออนุญาตดำเนินมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะคนสุดท้ายที่นิโอจะเลือกสุ่มในวันก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงมินิคอนเสิร์ตนะคะ คนสุดท้ายที่นิโอเลือกก็คือ
921 นิว
คุณมิว
921นิวธนพร
คุณมิวค่ะ
เอางี้ไหมฉันอยากข้อนี้ขอคิดเองได้ปะ
อ่ะได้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 
ได้ได้ได้
เอาง่ายๆนะ
เอาง่ายๆใช่ปะเอาอันนี้มันจะเป็นเพลงเพลงหนึ่ง แต่ฉันจะใช้คำว่าสระแอแทน หมายถึงว่าสมมติฉันจะไปเพลง แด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 
อ๋อ อ่าอ่า
โอเคฉันจะเอาแล้วนะ
อืม
ทายว่าเพลงอะไร แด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 
เดี๋ยวทำนองมันขึ้นมามันเหมือนเพลงงานศพเลย
ให้เธอตอบหนึ่งเพลง แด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 
มันคือเพลงอะไร
เอาสิเอาสิคำถามเนี้ย
ใบได้ไหม
ก็ได้ก็แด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 
ใบไม่ใบแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอเคมีเวลา5 วินะคะคุณมิว
เพลงยุคไหนเนี่ย
ห้า
ไม่นึกไม่ออกอ่ะ
สี่
นึกไม่
สอง
เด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 
ออก
หนึ่ง หมดเวลาค่
ยอม
อ่า
ะ อันนี้โอเฉลยได้เลยค่ะ
One two three four five I love you
แต่ทำนองมันไม่ได้ <laughs> ทำนองมันไม่ได้จริง
คือฉันไม่เห็นใน TikTok มาเว้ยอันเนี้ยเลยลองเอามาเล่นดู แบบเลิศมาก
คิดออกอยู่เพลงเดียวเอง
ใช่ไหมตอนแรกฉันก็คิดออกอยู่เพลงเดียวว่าเอ้ยเพลงอะไรวะแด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 โอ้ใช่เลย
ใช่ใช่เลย
1 2 3 4 5 I love you แหมเพลง
อ๋อ
โอเคมาแบบ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ จบกิจกรรมที่3แล้วค่ะ เย้